สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับตู่นะคะ เพจผู้หญิงขับรถ สำหรับวันนี้เราก็เพิ่งจะเลิกเรียนค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าตอนที่เราขับรถไปเรียน เรารู้สึกว่ารถเราไม่ค่อยปกติ เหมือนยางมันเป็นอ่อนๆยุ่ยๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ คลิปนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้หญิงที่ขับรถทั้งหลายนะคะ ไปเติมลมฉบับง่ายๆ แบบที่เราเองก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงท่านไหนที่ไม่รู้นะคะว่ารถเราต้องเติมลมยางในระดับที่เท่าไหร่ ก็มีวิธีบอกง่ายๆนะคะ ซึ่งรถแต่ละคันเขาจะมีสติกเกอร์ที่ติดอยู่ข้างประตูคนขับนะคะ บอกว่ารถเราต้องเติมลมยางในระดับที่เท่าไหร่สำหรับรถตู่นะคะ ก็จะเติมลมยางอยู่ที่ สามสิบสี่ พี เอส ไอ นะคะ สำหรับที่เติมลมของเรานะคะ วันนี้รถของตู่นะคะ เราก็จะเติมลมยางอยู่ที่ สามสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมกันเลยนะคะ ในตู้ก็จะมีขั้นตอนการบอกง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นคนที่เขาเติมไว้แล้วนะคะ ก็คือ สามสิบสอง พี เอส แต่ว่ารถของเราจะเติม สามสิบสี่ เราก็จะกดบวกเพิ่มไปอยู่ที่ สามสิบสี่ ค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองเลย แล้วเราก็ลากสายเติมลมไปที่รถของเราค่ะ วิธีเติมง่ายๆนะคะ เราก็แค่ถอดจุกเติมลมออกนะคะ แล้วก็ยัดหัวจุกเข้าไปที่เติมลมง่ายๆเลย ตัวปั๊มเขาก็จะปั๊มลมเข้า เองอัตโนมัตินะคะ พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าแอนที่ตู้เติมลมง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับล้อแรก เราก็จะไปเติมทั้งสี่ล้อเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ต้องเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่มาใช้ต่อจากเราเขาจะได้ใช้
ง่ายๆนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพจผู้หญิงขับรถก็ขอฝากเทคนิคการเติมลมง่ายๆ ที่ผู้หญิงเองก็สามารถทำได้นะคะ ลองไปใช้ในชีวิตประจำวันดูค่ะ ขอบคุณค่ะ